กุ้งกระเทียมพริกไทยเมนูง่ายๆถูกใจทั้งบ้าน กุ้งตัวโตๆกรอบกรุบมาก ฟินสุดๆก็ตรงนี้แหละ เมนูนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายและทานได้ทั้งครอบครัว วันนี้แป้งได้กุ้งตัวโตๆมาบอกเลยว่าสะใจมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟแรงใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้พอหอมค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้กุ้งพอเริ่มสุกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็กุ้งสุกดีนะคะ กุ้งอันนี้แป้งสั่งมาจากร้านตู้เย็นหมีหมาดนะคะ ซึ่งเขามีของให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ เรียกว่าสายทำอาหารไม่ควรพลาดนะคะ ของครบแล้วก็เยอะจริงๆ แป้งจะแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ พอกุ้งสุกดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นราดบนข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน น่ากินไหม จะบอกว่าน่ากินมากเลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมแวะไปลองทำตามกันดูนะคะ